แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกำนันแหนบทองคำค่ะ ที่วันนี้ได้บุกศาลากลางยื่นหนังสือคัดค้านผลการคัดเลือก โดยเหตุการณ์นี้เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ และกำนันตำบลบ้านถิ่นนำชาวบ้านและกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตอำเภอเมืองแพร่ บุกศาลากลางค่ะ โดยในวันนี้ 7 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9:30 น.นายภาสกร หม้อกรอง กำนันตำบลบ้านถิ่น ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองแพร่ นำรถเครื่องเสียงพร้อมผู้มาให้กำลังใจกว่า 300 คน และได้กล่าวว่าการทำงานของคณะกรรมการการคัดเลือกรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม หรือรางวัลแหนบทองคำประจำปี 2566 อย่างเผ็ดร้อน เช่น การใช้พวกพ้องในการตัดสินโดยผู้มาให้กำลังใจปรบมือกันเป็นระยะท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองแพร่ และชุดสืบสวนภูธรจังหวัดแพร่ค่ะ ต่อมานายชาตรีบุญมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ซึ่งได้ประเมินรางวัลนี้ได้ลงมารับหนังสือจากนายภาสกร พร้อมเผยว่าเรื่องนี้จะนำส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ทราบ คงแล้วแต่ท่านผู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไร ซึ่งจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ทางด้านนายภาสกรเผยว่าสำหรับเรื่องนี้ตนเองไม่ได้มาประท้วง แต่มาเพื่อขอความเป็นธรรมและเป็นการอยากให้สร้างบรรทัดฐานในการตัดสินกำนันแหนบทองคำอยากให้มีความโปร่งใส ไม่อยากให้มีการคัดเลือกผลงานด้วยระบบพวกพ้อง วันนี้ตนเองจึงได้มายื่นหนังสือถึงท่านผู้ว่า อยากให้เรื่องนี้จบในจังหวัด ไม่อยากให้บ้านเราเสียชื่อเสียง ไม่อยากให้เรื่องไปถึงศาลปกครอง โดยเรื่องนี้ตนเองจะให้เวลา 90 วันหากยังไม่มีความคืบหน้า ตนเองก็จะเดินทางไปร้องศาลปกครอง เพราะตนเองมั่นใจว่ามีพยานหลักฐานพร้อม ตนเองทำเพื่อสังคมตลอด 365 วัน มีผลงานต่างๆมากมาย เมื่อมาถูกตัดสินแบบไม่ยุติธรรม จึงออกมาเรียกร้อง อยากให้เป็นบรรทัดฐานในการตัดสิน เพราะหากเป็นแบบนี้จะทำให้ฝ่ายปกครองที่ทำงานอย่างเต็มที่มาเสียกำลังใจอย่างตนเองในวันนี้ค่ะ
คงมีปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของจังหวัดแพร่นะครับที่มีการประท้วงการทำงานผู้ใหญ่บ้านผมยอมรับว่าพี่น้องกำนันบ้านนะครับในอำเภอแพร่ผมก็มากันหลาย ตอนแรกจะมากันหลายโดนเบรกโดยประธานถ้ามาปุ๊บจะตั้งสอบไปไหนพี่น้องกำนันบ้านบ่ต้องกลัวครับ จากผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ผลจะออกมาจะไหน ยอมรับ จะไหนอยู่ที่คำสั่งของผู้ว่าจังหวัดแพร่จะออกมาจะไหนว่าจะเป็น ยาเสพติดเงินกู้หลอกลวงเงินกู้หลอกลวงนะครับหมดจังหวัดแพร่ผมขอยื่นหนังสือคือกับคณะมนตรีที่ท่านเป็นคนตัดสินให้ผมแพ้ คะแนนออกมา4-4แต่คะแนนออกมา 97.8 ผมให้บ่ได้ครับ การประเมินกำนันที่อื่นเขา 93 94ครับผมจะสู้สู้สุดนะครับด้านแรกอยู่ตรงนี้ สู้ ยื่นหนังสือว่ากรรมการบางคนที่บ่ให้ความเป็นธรรมกรรมการบางคนที่ตัดสินที่บ่ใจรักที่ได้ทำรักคุณรักพวกพ่อเป็นรักถ้าเป็นที่นี่นะครับพี่น้องปกครองที่ตั้งใจทำงานอ่อนใจท้อแท้ ผมบอกครับเป็นที่นี่นะครับเพื่อหมู่เขาหยุดทำงานยังทำงานเถอะ งานยาเสพติดมอบตำรวจเลยงานไฟป่ามอบป่าไม้เลย ของทั้งประเทศ หมดประเทศไทยนะครับที่ประวัติศาสตร์นครศรีราชสีมาเคยมีการร้องเรียนแล้วแต่จังหวัดแพร่เป็นครั้งแรก ขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านกำนันขอบคุณผู้ใหญ่หลายตำบลที่มาหลายท่านที่โดนจริงๆตอนนี้โรงเรียนนะครับเป็นปี 58 ถึงปี 63 ข้อมูลเสนอกำนันยอดเยี่ยมการจะไปร่วมประเมินคือกับตัวผมผู้เกษียณหนังสือ ไปร่วมกิจการอื่นอันนี้คือหกข้อที่ผมยื่นมาและผมยืนยันว่า
60 60คุยกับสันนิบาต
เอาชัวร์ให้ชัวร์
ขอบ
ปฏิมดทัน
ครับ ได้ปีนี้ผมทำให้ได้
แค่เราเสียหายไปมากกว่านี้ผมยอมรับว่าผมท้อแท้มากในการทำงาน
ครับ
วันนี้ผมขอยื่นแค่ผู้ว่าก่อนนะถ้าผู้ว่านะครับถ้าผู้ว่านะครับ เรื่องจบที่ผู้ว่าได้ในการเนี่ยครั้งนี้ ให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ นะครับอีกท่านหนึ่ง โดยผมไม่เอาคณะกรรมการชุดเดิมมาตัดสินเอาใครก็ได้นะครับเพราะผลคะแนนออกมา4-4เนี่ยแล้วกรรมการออกมาปุ๊บเนี่ยยกให้อีกท่านหนึ่ง
ท่านให้จังหวัดนี่
ให้จังหวัดนะครับแต่งตั้งกรรมการออกมาตอนนี้อยู่ที่ดูนี้ของท่านผู้ว่าแล้วครับงานนี้อยู่ที่ว่าเพราะผมไม่อยากให้จังหวัดแพร่เราเสียหายมากกว่านี้เพราะการทำงานปกครองบอกว่า24
กี่วัน
ชั่วโมง365 วันเนี่ยผมไม่มีวันหยุดนะผมทำงานเหมือนเซเว่น หน่วยงานราชการมีวันหยุดมีเวลาในการหยุดแต่ผมทำงานเหนื่อยแต่สุดท้ายผมทำงานปุ๊บ มันเสียน้ำใจการทำงานครับการตัดสินมันต้องตัดสินกันที่ผลงานไม่ใช่ตัดสินกันที่พวกพ้อง นะครับงานนี้ผมบอกว่าผมสู้ที่สุดวันนี้ผมยื่นหนังสือต่อผู้ว่าก่อนนะครับต่อไปผมเนี่ยครับต่อผู้ว่าถ้าผู้ว่ายังยืนยันเหมือนเดิมว่า ผมยืนยันว่าโอเคกำนันเยียดเป็นที่สูงเม่น ผมก็จะยื่นศาลปกครองเพราะตอนนี้เอกสารที่ศาลปกครองผมเตรียมหมดแล้วครับ เนาะผมเตรียมหมดแล้วและเอกสารตัวนี้นะครับรูปเล่ม2เล่มนี้ผมได้ส่งไปให้หน้าห้องของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแล้วนะครับเพิ่งส่งไปวานะครับพอดีคนเราเนาะเราต้องมีพรรคพวกบ้างผมก็มีเพื่อนนะครับเป็นหน้าห้องของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยผมไม่บอกเป็นใครงานนี้ผมสู้ถึงที่สุดนะครับ
ท่านครับที่ว่าจะร้องศาลปกครองนี่เรื่องอะไรครับ
ร้องศาลปกครองผมต้องรอ
เรื่อง
จากว่าถ้าผู้ว่าจบแต่งตั้งกรรมการพิจารณาใหม่ผมก็จบแต่กรรมการที่จะมาพิจารณาผมต้องกรรมการที่มีความเป็นกลางไม่ใช่กรรมการที่เอาแต่พวกพ้องนะครับต้องกรรมการที่เป็นกลางมาพิจารณาออกมาก็คือจบที่ว่าผมพร้อม present งานใหม่ผมพร้อมนำเสนอผลงานใหม่ เอาท่านกำนันที่ได้แหนบมานำเสนอผลงานกับผมได้เลยว่าด้านไหน6ด้านเนี่ยเอามาคุยกันเลยด้านนี้มีไหมแต่เมื่อวานนะครับผมขอรูปเล่มนะครับจากปกครองตามพรบข้อมูลข่าวสารผมขอปุ๊บเมื่อคืนผมไปนั่งอ่านนะครับผมยังหัวเราะเองเนี่ยว่ากรรมการให้คะแนนได้ไงผลงานปี58และปี63หัวข้อผลงานยังไม่เปลี่ยนเนี่ยที่จริงผลงานไปเสนอผลงานปี65ยังเป็นเสนอผลงานปี63แต่คะแนนออกมา 97.8 เนี่ยถ้าเป็นนักศึกษานะครับได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับอันนี้งานนี้นะครับปกครองจังหวัดกรรมการที่คะแนนออกมาเนี่ยท่านต้องพิจารณาตัวเองว่าคะแนนที่ท่านออกมาให้มามันถูกต้องไหมกำลังใจฝ่ายปกครองราชสีปกครองดูแลแผ่นดินเนี่ยทำงานนี่เสียเงินเดือนผมนะครับแค่หมื่นกว่าๆนิดๆผมทำบุญทำงานที่กับพี่น้องเนี่ยเดือนผมจ่ายประมาณ 3-4 หมื่นบาทผมอยู่อะไรผมอยู่เพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขงานนี้ผมสู้ที่สุดครับผมบอกผมสู้ที่สุดครับ
ครับครับท่านถือถ้าเกิดว่า
เสยให้ท่านคดีครับ
ช้านะครับช้าครับ
งานนี้ ผมท่านร้องจะผิดพลาดไป ผมในฐานะเป็นน้องผมนะเป็นลูกน้องผมเพื่ออภัยท่านได้คนเขาไม่การผิดพลาดครับแต่สิ่งที่ผม ยอมรับอะผมยอมรับมาได้คือการตัดสิน ในหัวพ้อง ตัดสินด้วยบทได้ใจรูปเล่มอันนี้เป็นการตัดสินที่ผิดพลาดครับผมบอกว่างานนี้เนาะผมฝากให้ท่านรองคติเนาะอันนี้จะได้ก็ได้นะครับผมนับถือท่านถ้าท่านตั้งแต่ท่านเป็นอยู่ปกครองจังหวัดผมบอกแล้วเนี่ยผลงานผมเนี่ยรูปเล่มผมเนี่ยผมเพียบพร้อม แต่คะแนนออกมาท่านเฮือคะแนนได้จะไหนครับ 97.8 และคะแนนเฮือจะไหนครับ ผมต้องการให้ท่านเปิดคะแนนนะครับแปลเขาจะบ่ได้เสียหายนะคนนี้แต่ถ้างานนี้มันจบถ้าถึงศาลปกครองผมมั่นใจนะครับ 99% ถ้าถึงศาลปกครองผมมีโอกาสชนะแน่นอนถ้างานนี้ให้ผมชนะปุ๊บนะครับผมไปดูกำนันที่มีจื่อครับแนบแล้ว ท่านจะเสียใจจะได้ถ้าขอแนบคืนเนี่ย อันอย่างจะเกิดขึ้นนะครับงานนี้ฝากท่านรองทันทีครับอันนี้คือผลงานนะครับในการนำเสนอผมว่านั่นตีโรงเรียนที่โรงเรียนวิทยามีผู้ร่วมงานประมาณเกือบ600 คนมีภาคีองค์กรทุกองค์กรไปร่วมงานผมการบรรยายอยู่ในนี้หมดครับเนาะฝากท่านรองตีครับงานนี้ถึงท่านอิทธิพลาดผมเพื่อให้ท่านครับ ครับเนาะผมเพื่อให้ท่านครับ
เรียนท่านผู้ว่านะครับ เสนอท่านผู้ว่าพิจารณา
รับเรื่องวันนี้ก็ เป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านกำนันท่านก็ มีความเห็นว่าในส่วนนี้ อยากจะ ได้ในส่วนของความเป็นธรรม โอเคนะครับขออนุญาตเท่านี้ก่อนครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนแรกเนาะเป็นขั้นตอนกระบวนการเรารับเรื่อง
แล้วจะให้คำตอบกี่วันนะท่าน
โอ้โหนี่ผมตอบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเป็นที่จะต้องเสนอท่านแล้วก็พิจารณากระบวนการมันต้องเรื่องระยะเวลามันต้องอยู่กับกระบวนการด้วยเนาะเพราะว่าจะเป็นช่องไหนอย่างไร
คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าจะ
อันนี้ตอบแทนอนาคตไม่ได้ ขออนุญาตว่าจะเป็นขั้นตอน แล้วก็มุมมองข้อเท็จจริงที่ท่านกำนันบอก ว่าเป็นไงเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราก็ มีทั้งเอกสารแล้วก็ วันนี้ก็ท่านกำนันมานี่ก็ เดี๋ยวเราจังหวัดเรารับเรื่องนะครับก็เป็นช่องหนึ่ง
ท่านรองครับที่ผู้มายื่นนี่บอกว่าถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นแบบอย่างนี้
อันนี้ยังก็ไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะว่ามัน ก็เป็นหลายส่วนความเห็นแต่เป็นความเห็นรวม ขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะครับ
และจะประสานเรื่องของเราพี่น้องราชสีห์แปพี่น้องราชสีห์ ตำบลดินผมยอมรับครับ การตัดสินจะออกมาจากไหนครับเรื่องนี้จะจบที่จังหวัดแพร่เรื่องนี้จะจบที่ศาลปกครองก็ต้องรอดูคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ที่ผลจะออกมาจากไหนครับถ้าภายใน90 วัน จังหวัดแพร่ของเรา ผมสามารถยื่นฟ้องศาลปกครองได้เลยตามอำนาจที่ทำเขาต้องการได้ครับพี่น้องครับศาลปกครองเป็นศาลที่ให้ความยุติธรรมเพราะผมเคยยื่นร้องไปหลายหน่วยงานแล้ว เป็นศาลที่ให้ความยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนใครมีปัญหาอย่างครับเกี่ยวกับหน่วยงานราชการเขาสามารถยื่นฟ้องศาลปกครองได้นะครับงานนี้ความคารมนี้นะครับเป็นอย่างนี้ครับผิดพลาดอย่าง กำนันเอง พ่อก็ไปปกครองเมืองแพร่ปกครองเองเพื่ออภัยครับขอบคุณครับ ผมขอขอบคุณนะครับพี่น้องกำนันบ้านเมืองแพร่ พี่น้องปกครองตำรวจ ถ้าเอามาเป็นปั๊มพี่น้องก็มีพ่อจะมาขอบคุณทุกท่านด้วยใจนะครับผมยังจะทำงานอยู่จนกว่าจะได้คำสั่งผู้ว่าจังหวัดแพร่ออกมาเป็นยังไงถ้าคำสั่งออกมาครับก็น่าพอใจผมพร้อมจะลาออกจากกำนันและพร้อมจะลาออกจากประธานชมรมกำนันไปเป็นเจ้าบ้านดีกว่า ไปทำงานเศรษฐกิจพอเพียงดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ที่จะอู้เปิดปาก